สองคนปี้เขยกับน้องเมีย
เจ้า
เฮาจะปากั๋นไปสีมดส้ม โอ้โห เนี่ย
ไปตางใดเขย
เฮาไปตางปู๊นละ
เจ้า
เขยหันนะ ฮะ ฮางมดส้มนะ
ใหญ่ก่อ
ฮางเฮ้ โอ้ย ล่าก็ได้แคบหมก ไปละ เฮาไปตางปู๊น
เอาเต้งๆ เนาะๆ
เอาเต้ง
บ่เต้งบ่เอานะ
บ่เอาเต้ง เอาเต้งๆ อย่างของล่าน่ะ
นี่ล่าจะเอาไปต๋ำ แล้วก็อย่าแก๋งใส่ผักหวาน แล้วก็เอาอย่างก็เอาตุ๋น
โด
ตุ๋นใส่ไข่
เอาละ เปิ้นว่า เจียวตวย
เจ้า
ต๋ำตวย
ลามาก
ตาเหยเปิ้นว่า เฮาไปเซาะว่าหากิ๋นบ่ดีว่า ไว้ก่อน มันจะ
โอ้กะ
มันจะแก่น
โอ้ อันไหนหม้อ
ไป เอ๊ะ วันนั้นหันฮางต้นล่นจัดใหญ่นะ
ตังใดน่ะ เฮ้ย เอาฮางใหญ่ๆ เลยนะ
ฮางใหญ่ต้นล่นเนาะ โอ้ ล่าล่า นี่ นี่ นี่
โอ้ นี่เหรอ อันนี้เต็งแน่นอน
เต็ง แล้วก็ โอ้ ใบไม้มันบัง ล่า เจ้า ล่าเป๋นคนสีนะ
เจ้า
แล้วเดี๋ยวเขยจะไปอยู่ลาย ปุ้นบอกว่าเอามาซ้ายหน้อยขวาหน้อยนี่แหละเนอะ แล้วว่ามันเปิ้นกระดึก
อ๋อ เขยตางใดเขย
มานะเพ่น้อย นะเพ่น้อย
ขวาเนาะ
ละ ตั้งเข้าไปเลยละ เอายัง ตั้งเลย เลยละ ละ ตั้งมาเลย
โอ๊ย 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 เขย มา
นี่อย่างละ
มดส้มเข้า
โอ้ มันตกโลโลฮะเนี่ย
โอ๊ย
โหละ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ๊ย เขย
โอ้ มดส้มไปเนี่ย
โอ๊ย
โอ้ย หนีแล้วก็ละ
มดส้มขบ
เนี่ย เนี่ยละ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไปใส่มดส้มก่อน
คัน คัน คัน
เนี่ย เนี่ย โอ๊ย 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 น้องเมียค่ะ
โอ๊ย
โอ้ย ละ ละ ละ
โอ๊ย โอ๊ย
ละ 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 โอ๊ย อ้ามหน่อย อ้ามหน่อย
โอ๊ย
ละ เดี๋ยวมดส้ม มดส้ม
โอ๊ย โอ๊ย
ละอยู่ในนี้ โอ๊ย ละอยู่ในนี้
โอ๊ย โอ๊ย
อยู่ในนี้ เดี๋ยวเขยจะจกเอากำตั๋ว
โอ๊ย
โอ๊ย มดส้มเนาะ
โอ๊ย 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 เขย โอ๊ย โอ๊ย ละ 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 โอ๊ย
ละ มดส้มมันคงจะนึกว่าอันเนี้ยเป๋นฮังมัน มันเลยขึ้นมา
เจ็บ เจ็บ โอ๊ย
อุ้ย อะหยังกั๋นล้ำเลยเนี่ย เอ้า ต๋ายแห่ละ เฮ้ย อะหยังกั๋นเนี่ย เฮ้ย ปี้มันฮู้มันน่ะ บ่ได้ก๋านละ บ่ได้ก๋านละ บ่ได้ก๋านละ
อันนี้คือมดส้ม คนเมืองว่ามดส้ม ภาคอื่นเปิ้นฮ้องว่ามดแดง
มันมีไหนกั๋นเหียน่ะ ฮะ อีหล้ากับเขยมันเนี่ย มันยังหายแซบหายสอยก้อย สีมดส้มตี้ไหนน่ะ เงียบแซบเงียบแซบ เฮ้อ มันก็ยังมีไม้เส้าเนี่ย โอ้ แฮงมีหั้นอยู่ดู โอ้ มันยังบ่เข้าใจ๋สีเอาน่ะ อะไรล่ะ โอ้ มันมาเข้าอย่างนี้นะ มันจะตี้เข้ามันอยู่นี่นะ โอ้ย
ปี้
เฮ้ย
เออ มาสีมดส้มอยู่เนี่ยก่ะ
เออ ยังอ่ะ
เออ แล้วได้ก่อ
ไม่ได้อย่างเนี้ย มันมีนี่สุกเข้าไปเนี่ย
ฮะ โอ้ มันมีไหน
ก็มีบน
เออ มันไปมีอย่างนี้
เฮ้ย อย่างอ่ะ
ปุ้น เปิ้นไปเตะแฮงกั๋นนะเหมืองปุ้น
โอ้ พาไปเตะแฮงกั๋นใหญ่ๆ
มัน
ฮะ นี่ไหนน่ะ เอาละ ละ ละ มดส้มกับโคปี้มันเนี่ย ไหน
มานี่ มานี่ อีปี้ มานี่ มานี่
เอาละ
เอาละ นะ เตียวเลย
เอาละ ละ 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 อย่าง อ้าย โอ๊ย โอ๊ย
พอแล้ว พอแล้ว
อีละ ไอ้หยังกั๋นบ่าเดี่ยวเนี่ย ฮะ แย่งหยังกั๋นล้ำเหลือ
มดส้ม
มดส้ม มดส้มขบอีหล้า
อ๋อ
ข้าเอามดส้มออกหื้ออีหล้า
ต๋ายแล้ว มันคือเขียมตี้เข้าแต๊ มันไปเข้าตันหูหั้นก็ได้แล้วแต๊
เออ บ่ได้มีหยัง บ่ได้มีหยัง ใส่มดส้มหื้ออีหล้า
อ๋อ กะ บ่มีหยังกะ ฮะ หล้ามังลูก อ๋อ หล้า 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 ปี้กับมดส้มเข้าเหมือนกั๋นเฮ้ย เอา โอ้ย เดี๋ยวก่อนสู
หยัง
หล้า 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 สู เดี๋ยวก่อน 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 สู
หยัง หยัง
ข้ากับมดส้มขบเหมือนกั๋นแล้วสู
ฮะ
ผ่อย่างใหญ่ผ่อแล้วกั๋น อะ ละ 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 เนี่ย เนี่ย
เอ๊ะ สู เดี๋ยว เดี๋ยว ข้าลืมเอาแว่นต๋ามาเฮ้ย
อ๋อ เอามือจกผ่อกะ
โอ้ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่สู นี่
สู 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เฮาปิ๊กไปใส่บ้านปุ้นบ่
เอาเนี่ย ใส่เนี่ย บ่าตี้อีหล้าสูยังตืดเอา ตืดเอา แล้วของข้าสูยังบ่ตืด
อีหล้ามันเป๋ง มันผ่อตี้สูนี่มันหกล้ำไป เดี๋ยว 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 สู ถ้าสูจะหื้อใส่มันเป๋นหยังบ่ยาก สำหรับสูนี่นะ
นี่ไง
ถ้าจะอี้ข้าว่าบ่ต้องใส่ ข้าจะเผาจู้นี่เลย เผาไปจู้นี่เลย เผาเลย เผามดส้ม ข้าจะเผามดส้ม ข้าจะเผามดส้ม พวกบักเกี้ยวกัน
โอ้ ห่าเฒ่า บ่าตี้ของกูนี่จะเอาไฟเผา บ่าตี้ของอีหล้าใส่ออก ใส่ออก โอ้ กูฟอกต๋าย